GarminForerunner620 นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือชาร์จไฟไม่เข้าเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับ แล้วก็หน้าจอ นี่นะฮะแสดงผลภาพไม่ได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ ก็ลูกค้าทดลองมาเยอะนะครับ ก็ พอถอดสายชาร์จนะครับ เครื่องดับทันที ก็โดยปกติแล้วของรุ่นนี้ก็คือ แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ก็ตอนนี้ แบตเตอรี่ก็น่าจะมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ก็จะดำเนินการ ทดลอง แกะออกมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ก็ จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติหรือไม่ตรงนี้ก็ ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับนี่นะฮะ ก็ การแสดงผลภาพก็เลือนลางนะครับ แทบจะมองอะไรไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับนี่นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ใช้แบตเตอรี่สดใหม่ทุกก้อนนะครับ แล้วก็มีคุณภาพนะครับ ก็ตรงนี้ไม่เปิดออกมาทดลองซ่อมก็ไม่ทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้ เดี๋ยวทำการเปิดออกมา ข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดก็คือจะไม่สามารถที่จะ นำไปใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ